กดลิงก์แล้วนะคะ เราจะเจอหน้านี้ ให้เรากดตรงปุ่มสีฟ้าตรงนี้นะคะ จากนั้นเราเลือกGoogle Drive ของเรานะคะ Drive Gmail ของเรานะคะ กดเลือกขั้นสูงค่ะ เลื่อนลงมานะคะ แล้วก็ไปที่ TikTok Downloader ตรงนี้เรากำลังที่จะอนุญาตให้ตัวแอปเนี่ย ตัวโปรแกรมเนี่ย ดาวน์โหลดคลิปของเรานะคะ ไปอยู่ในตัว Google Drive ของเราเองนะคะ แล้วก็กดดำเนินการต่อแล้วก็เลือกอนุญาตนะคะ ตรงบริการนะคะ ให้เราเลือก TikTok นะคะ จากนั้นให้วางคีย์ที่ให้ลงไปค่ะ กดบันทึกคีย์ สังเกตตรงนี้นะคะ จะขึ้นสีเขียวๆ คีย์ถูกตั้งแล้วนะคะ จากนั้นให้เราไป Copy Link ดาวน์โหลด TikTok มานะคะ ลิงก์ TikTok จะต้องมีลักษณะอย่างนี้นะคะ www TikTok ช่องวิดีโอ แล้วก็ตามด้วยตัวเลขนะคะ ไม่เกิน 10 คลิปต่อครั้ง จากนั้นกดดึงลิงก์ดาวน์โหลดค่ะ ตรงนี้จะขึ้นว่ากำลังดึงลิงก์นะคะ รอแป๊บหนึ่ง จะเห็นตรงนี้นะคะ ก็คือคลิปที่ดาวน์โหลดละ ถ้าเราลองกดตรงดาวน์โหลดไฟล์นะคะ จะขึ้นปุ๊บ ให้เรากดเลือกตรง 3 จุดนะคะ แล้วก็กดดาวน์โหลด จะสามารถดาวน์โหลดลงคอมพิวเตอร์ของเราได้เลย หรือเราสามารถกดบันทึกทั้งหมดลง Google Drive นะคะ รอระบบนิดนึงนะคะ แล้วก็จะกดตกลงได้เลยนะคะ พอเสร็จแล้ว จากนั้นให้เราไปดูที่ Drive ของเรานะคะ นี่ค่ะ ตัวคลิปนะคะ ก็จะมาอยู่ที่ Drive ของเราแล้ว ตรงนี้เราสามารถที่จะไปเปิดกับมือถือได้ แล้วก็ดาวน์โหลดได้นะคะ เอาลงช่องต่างๆได้เลย